ท่วมหัวแล้วครับท่วมหัวแล้วครับ สักทองท่วมหัวแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชื่นชมต้นสักทองนะครับที่ปลูกไว้เมื่อ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับ บนคันนาทองคำ ต้นนี้ เขาสูงท่วมหัวแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้วชื่นใจเลยครับ อายุได้หนึ่งปีสูงได้เท่านี้โตได้เท่านี้ เป็นยังไงครับพี่น้องมันเล็กไป ใหญ่ไปหรือหรือปกติหรือธรรมดายังไงใครมีประสบการณ์ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แต่สำหรับผมผมพอใจแล้วครับตอนนี้ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือคันนาทองคำซึ่งเป็น คันแรกที่เริ่มปลูก ตามโครงการป่าล้อมนานะครับ แล้วก็คันนาทองคำคันนี้ก็คือ เอ่อตรงกลางของ โครงการนะครับซึ่งที่เคยเรียนให้พี่น้องได้ทราบแล้วว่า โครงการป่าล้อมนานั้นเนี่ยผมจะปลูก สามแถวเป็นแนวตะวันออกตะวันตกนะครับ คันที่เห็นนี้ก็คือ แถวกลางนะครับแถวกลางของของคันนาของแปลงแปลงนาของผมเองนะครับซึ่งผมปลูก เอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ให้พี่น้องได้ดูภาพนิ่งไปก่อนเพราะว่ายังติด เรื่องของภาวะโควิดอยู่ไม่สามารถที่จะไปถ่ายทำคลิปได้นะครับต้องอาศัยภาพนิ่งให้พี่น้องได้ดูไปก่อนนะครับ โดยตอนนี้ อาศัยว่ามี น้องเขยก็คือตาทะและก็น้องสาวก็คือยายนีนะครับ คอยดูแลให้ นะครับคอยส่งรูปให้เพื่อมา ทำคลิป นะครับเอา เอารูปมาทำคลิปให้พี่น้องได้ได้ดูนะครับเพราะว่า <coughs> ไม่สามารถที่จะไปถ่ายทำได้จริงๆนะครับต้องขออภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ <coughs> เอาไว้ เหตุการณ์ปกติเมื่อไหร่นะครับผมจะกลับไปถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้ ดูแบบเต็มๆอีกครั้งนะครับ สำหรับตอนนี้ก็พาพี่น้องมาดูนะเป็นการอัปเดต กันไปนะครับ โอเคครับพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันก็ อย่าลืม ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ